พ่อควรออกปาก สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คน วันนี้ยายติ๊กก็อยู่ที่สกลนครนะคะ พี่น้อง สกลนคร10 องศา โอ้โหหนาวมาก ขนาดยายติ๊กเป็นคนมักอากาศเย็นๆเลยนี่พี่น้อง โอ้โห เพิ่นลือทำไมตัวนี่นะ วันนี้หนาวนะทุกคนยายติ๊กสิไป กินกาแฟร้อน ปกติมันจะเป็นพวก ร้านข้าว เป็นเห็ดไหม อันนี้ร้านรองเท้ามือสอง ไปค่ะทุกคนไปเซเว่น มันก็สิมีเซเว่นแล้วกัน กับข้าวอยู่ข้างหน้าเซเว่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันมีทัวร์นะ ทัวร์มาสามคันว่าหูเพิ่นมาแต่ไสเด้ <laughs> เพิ่นไปเที่ยวไสเนาะ เด้ สามรถทัวร์พี่น้องแต่เห็นป้ายเป็นนครสวรรค์นะ กินกาแฟร้อน สกลนคร10 องศา บรรยากาศเย็นสบาย จะแบบกาแฟร้อน เอากาแฟร้อนจากสองอันให้ตาไว้นำ แล้วก็จะไปซื้อกับข้าวที่หน้า เซเว่นเพิ่นสิมีพวกขายร้านกับข้าวแบบ เป็น อื้อหือ เพิ่นกินมาม่าเพิ่นอยากสดร้อนๆเนาะ ทัวร์ลงประมาณนี้นะคะทุกคน อากาศกำลังดีเย็น เย็นเย็น นี่ติดต่อคิว <coughs> เอาน้ำร้อนพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องกาแฟร้อนอ๋อร้านค้าฉันอยู่ไหนอะ ไม่ใช่เขาหยุดเหรอวันเสาร์อะ ไม่มีเลยสักร้าน ไม่มีเลย น้ำหมอกเลยค่ะพี่น้องติดอยู่กระจกอะ มีหมอกด้วยนะคะทุกคน เมื่อตะกี้อยู่ข้างปตทนั่นแม่ค้าบ่มาขายนะคะพี่น้องคะสงสัยสิคิดว่าเป็นวันเสาร์เนาะเพราะว่าวันนี้คือวันเสาร์ อันนี้ข้าวกล่อง อันนี้อะไร ไปค่ะทุกคนลงไปดูกับข้าวด้วยกัน จะมีอะไรกินเนาะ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 มีโจ๊กด้วย อันนี้ข้าวจี่หมูปิ้ง
ปิ้งไก่ไข่ปิ้งจีโจ๊ก
อ้าว ขายหมักทั่วติพอ อันนี้ขายอะไรคะน่ะอ๋อนึกว่าร้านกาแฟ
โจ๊กค่ะโจ๊ก
มีโจ๊กมีข้าวเปียกเหรอคะ
ใช่
เอาให้เนี่ยค่ะ เอาข้าวเปียกค่ะ
ใส่ถ้วย
โจ๊ก
ใส่ถุง
แล้วใส่ถุง มีโจ๊กข้าวเปียก
อันนี้ของใคร
ทุกวันยายเนี่ย
ของคุณพี่ขี่จักรยานเมื่อกี้นี่
วันก่อนเนี่ย
อ๋อ
เฮลเฮลเมื่อกี้เนี่ย
นี่ทุกคนเป็นถุงข้าวเปียก
เฮลเฮล
ข้าวเปียกเส้น
เฮลเฮล
มาดูฝั่งนี้
ค่ะอันนี้จีบซาลาเปาปิ้งหมู
อืม
ปลาข้าวจี่ไก่ปิ้งไข่ปิ้ง
อ๋อ
อันนี้จะเป็นโก
ไม่ตอนนี้ไม่ลืม
ข้าว
ละเออเนี่ย
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
อันนี้ปลาหมึกทอดค่ะปลาหมึกแห้งไม่เค็มไม่ขมอร่อย
โอ้ยสองคนอยู่บอกว่า
ถุงเท่าไหร่อ่ะ
20 บาทจ้า
หน้าเราตั้งหลายที่เรา
แจ่วปลาร้า
เปลี่ยนที่เลย
แหนมตุ้ม แหนมหนัง
เนาะ
อันนี้ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ 10 บาทจ้า
อ่ะ
ข้าวเหนียวไหม
โอ้มีทำเลดี
พี่เอา2ถุงนะคะ
ข้าวเหนียวไหมคะ
อ๋อเราไปซื้อหน้า
ข้าวเหนียวห่อละ10 บาท
ค่ะ
เอากี่ห่อจ๊ะ
เอา 2ค่ะ
หน้ามรดกเนาะแบ่งปันกันเนาะ
60 บาทจ้า
เอาหลานเราไปที่
เย็นเจี๊ยบ
เรา
40จ้าขอบคุณค่ะ
มีเจอข้าวเปียกเส้นด้วย จีบน้ำจีบเส้น หอมก๋วยจั๊บ <laughs> ตั้งนี่เพิ่นเอิ้นข้าวเปียกเนาะ นี่ข้าวเปียกเส้นค่ะถุงละ25 บาท ข้าวเปียกเส้นแล้วก็ได้ข้าวเหนียว หมูปิ้งกับ ปลาหมึกทอดปลาหมึกแห้งทอดแล้วก็หมูปิ้งทุกคน <laughs> ข้าวเหนียว ห่อละ10 บาท ร้อนๆอยากสดข้าวเปียกอยู่นี่พี่น้องสดข้าวเปียกร้อนๆเนาะมันหนาวไหม <laughs> กับบรรยากาศที่เหน็บหนาว ที่นี่สกลนครนะคะทุกคน สกลนครหนาวมาก เย็นเจี๊ยบเลย แต่ไอ้หอยว่าอยากลงรถไหมพี่น้องคะ ก็ไม่มีเซเว่นอะไรเลยเนาะ โอ้ร้านลาบร้อยเอ็ดคือเปิดแต่เช้าแถวตาอ๋อย ตาอ๋อยอะไรนะ ถ้าเห็นเซเว่นบอกเราด้วย นะที่รัก ยายติ๊กซื้อกาแฟฮ้อนค่ะทุกคนแต่ว่ามันกินบ่แล้วปานใด มันก็
ถูกต้อง
เลยอยากได้กาแฟเย็นสักหน่อย ถ้ามีก็จอด ถ้าไม่มีก็แล้วไป เพราะว่ามันออกเป็นเส้นเรื่องเมี่ยงนะพี่น้อง เลี่ยงเมือง ขออภัยตกลาว <laughs> เลี่ยงเมือง นี่เลย นี่เลย เลี่ยงเมือง ตะเว็นกำลังขึ้นแล้วค่ะพี่น้องกำลังสิอุ่นขึ้นมาแน่แล้ว มื้อเช้านี่โอ้หนาวแฮงเจี๊ยบเลยมื้อเช้า แต่ตอนนี้ก็ สายค่ำสายมาหน่อย เห็นฉีตะเว็นขึ้นมาแล้วก็เริ่มอุ่นเนาะอุ่นๆแล้ว ปกติเราก็จะวิ่งไปตรงโน้นใช่ไหมหรือยังไงตาอ๋อย มันก็จะมีร้านกาแฟกาเฟออยู่แต่ตาอ๋อย ไม่พาเราไป บายพาสสกลนคร
ของเกียร์ก็ยาก
เย็นหนาวหลายเขาเกียร์บ่ได้เลยติตาอ๋อย
มันเป็นจังหวัดสำคัญกว่านะ
อู้ดอกไม้คืองามแท้วะ บ่ทันเลย ไม่ทันดอกไม้เลย ฝั่งทางนั้นก็เป็นตลาดบายพาสตลาดบายพาสสกลนครค่ะพี่น้องแต่ว่า ตอนเช้าแม่ค้าบ่ค่อยมีหรอกค่ะพี่น้อง เพิ่นสิมีช่วงบ่ายๆไปหาค่ำอะนะสิเป็นตลาดแลงว่าซั่นซะ
ที่เริ่มไปจะ3 โมง 2 โมงยา
นี่ ตลาดบายพาสนั่นๆพี่น้องตรงข้าม
เออเปิดเอาของมาลง
เห็นไหม บ่มีแม่ค้าดอกพี่น้อง เพราะว่าเคยมาแล้วเทื่อหนึ่งช่วงบ่ายๆบ่ายโมงบ่ายสองก็แม่ค้าบ่ทันหลาย สิไปหลายตอนค่ำพู้นหลายแรงแบบ ของป่าของอะไรเยอะเยอะโอ้รถรั่วมาจอดหลายตัวนี่แหมเนาะ รถรั่วโอ้ทางนี้เนื้องัว ขาห้อยตกตวนเลย ตาแซ่บแท้วะ จุ ก้อย เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะที่เขามาให้กำลังใจยายติ๊กกับตาอ้อยนะคะเนาะเช้านี้ยายติ๊กก็มาอยู่ที่สกลนครกับบรรยากาศที่เหน็บหนาวมาก
โอเค
<laughs> เหน็บหนาวจริงๆตอนเมื่อเช้านี้10 องศาค่ะทุกคน
เวลา 500 นาฬิกา
หนาวหนาวอยู่นะฮะสายมาก็เริ่มอุ่นละขึ้นมาแล้ว12 องศานะทุกคนค่ะเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ค่ะขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า